I'm sitting here trying to talk. You're just a little too far away. We're smiling like we both understand each other over the speakers and the music they play. And I wish it were quieter here. We both have plenty to say, but it's too loud to talk to you. I got shout above the crowd in the room. Oh, it's too loud to talk, so why don't we walk somewhere else, somewhere, sometime soon? 'Cause I just wanna talk to you. I'm making faces and waving my hands. You laugh at these lame expressions. People are cheering for the teams on T V, and we don't understand their obsessions. 'Cause wish it were quieter here. We both got plenty to say.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ไปกับต้าก็พาทุกคนมาอยู่ที่กาญจนบุรีอีกแล้ว แต่ว่าทริปเนี้ยเราไม่ได้ไปขึ้นเขา ทริปนี้เรามาวิ่ง จริงๆอ่ะพรุ่งนี้ไปงานวิ่ง trail เราลงงานวิ่ง trail ไว้ แต่ว่าวันนี้เรามาเที่ยวในเมืองก่อน เพราะว่าปกติเราจะขึ้นในเขาใช่ไหม วันนี้เราก็เลยพามาเที่ยวในเมือง วันนี้เราจะไปกันหลายที่มากเลย แต่ว่าออกแนวแบบ heritage แบบว่าตามรอยประวัติศาสตร์ ตอนนี้เรามาถึงจุดเช็คอินแรกแล้ว เราอยู่กันที่บ้านสิทธิศักดิ์เป็นร้านกาแฟอยู่ในตัวเมืองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง
Got plenty to say, but it's too loud to talk to you. I got shout above the crowd in the room. Oh, it's too loud to talk, so why don't we walk somewhere else, somewhere, sometime soon? 'Cause I just wanna talk to you. And I just wanna talk to you. Oh, I just wanna talk to you.
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในร้านบ้านสิทธิศักดิ์แล้วนะคะ เป็นร้านกาแฟที่อยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรี นี่นี่อันนี้นะเราสั่งเป็น อะไรวะ ชานมกุหลาบ แต่ว่าแบบสั่งแบบร้อน คือแบบเย็นก็แบบยังไม่อยากอยากลองแบบร้อน นี่เป็นไง มีความคิ้ว เราลองชิมแอบชิมไปนิดนึงแล้วแหละ ตอนนี้เดี๋ยวจะชิมให้ดู เราไม่ได้ปรุงน้ำตาลเลยนะ ก็คือแบบเป็นชานม กลิ่นกุหลาบหอมมาก แต่ถ้าใครชอบหวานอะใส่น้ำตาลก็อร่อยแหละ แล้วก็นี่เขาให้ชาเขียวมาด้วย อันนี้เป็นชาเขียว น่าจะให้มากินแบบกินเฉยๆอะ หอมหอมหอม แต่ว่าถามว่าว้าวไหมก็ว้าวนะสำหรับการมาเที่ยวเมืองกาญจนบุรีครั้งแรก มันมีความเก่าแก่อยู่ในตัว ตั้งแต่ถนนข้างนอกอะไรเงี้ย เออโอเคมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ต่อไปจะไปเช็คอินกันที่ไหน
Shut them all up and jump out of here. Find us somewhere quiet. Let's shut them all up and jump out of here.
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาในจุดเช็คอินที่สอง จริงๆอันเนี้ยเป็นอยู่ที่วัดถ้ำเขาปูนอยู่ในอำเภอเมืองกาญจนบุรีเนี่ยแหละ มาจากร้านบ้านศรีพิสังประมาณแป๊บเดียวอ่ะ เออ จริงๆเราไม่รู้จักอะที่เนี่ย แต่ว่าพี่เจ้าของร้านแนะนำมา ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปดูบนถ้ำ ก็คือเป็นวัดทั่วไปแต่ว่ามีถ้ำด้วย เออ พี่เขาแนะนำมา คือแบบไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวอ่ะ ถ้าใครอยากมามาได้นะ มาง่ายมาก มีไกด์ด้วย เป็นน้อง น้องเขาแอบอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกัน
Cause it's too loud to talk to you. I gotta shout above the crowd in the room. Oh, it's too loud to talk, so why don't we walk somewhere else, somewhere, sometime soon? It's too loud to talk to you. I gotta shout above the crowd in the room. Oh, it's too loud to talk, so why don't we walk somewhere else, somewhere, sometime soon? Cause I just wanna talk to you. Cause I just wanna talk to you. Oh, I just wanna talk to you. Oh, I just wanna talk to you.
เดี๋ยวขอคิดวิชาพายเรือ นี่ไปแล้ว แล้วมันก็อุ่นแรงมากเลยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งลำก่อนตั้งลำได้ละได้ละได้ละ อุ้ยสนุก พรุ่งนี้วิ่งเด้อ พรุ่งนี้วิ่งเด้อ ไม่ซ้อมแรงเลยเด้อ อันนี้คือซ้อมแรงแขนนะ แต่พรุ่งนี้ใช้ขา
Dance through the midnight, give me the sight I shine in the light, light up. Locked in the movement, float round the room, yeah, you got me shaking up. Like the way we dance.
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เราเพิ่งวิ่งเสร็จแล้ว วิ่ง trail สิบสามกิโลเมตรจ้าเสร็จแล้วทำเวลาดีมากมากมั้งไม่รู้แหละก็ดีของตัวเองแล้วชนะตัวเองมาเวอร์เลยพี่ดูอวดอวดอวดตอนนี้นะคะ เรากำลังหาของกินอยู่ เสร็จภารกิจสำหรับทริปนี้แล้วไปกับต้าวิ่ง สิบสามกิโลได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้วจ้า บ๊ายบาย
You got me melting up. Then baby, you fine, fine, fine. It's not up for question. I'm losing my mind, mind, mind. You keep me guessing. Search the whole damn world, won't find nothing quite like you. Damn, baby, you fine. Damn, baby, you fine.
เรากำลังจะไปเอาข้าวนะคะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ขอไปสอดส่องแป๊บ เดินลงมาแบบนี้เลยพี่ก็เดินยาวเลย ข้าวเยอะมาก หลายอย่างมากเวอร์หิวแล้วอ่ะ ตอนนี้นะคะ เราไปเอาของกินมาแล้ว มีหลายเมนูมากเลยตอนนี้เราเอาข้าวผัดปูกับผัดไทยมา แล้วเราก็ได้กินกล้วยสักที จริงๆมีข้าวหมูกรอบด้วยแหละ แต่ว่าแบบพอแล้ว เขาก็จะเขินๆไป เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราจะไปเอากินต่อ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วจ้า
รู้ไหมว่าถ่ายวิดีโอ
ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้โอ้โห ทำให้รักใครไม่ได้อีกเลยวินาทีที่เธอเจอกับฉันมันทำ